ค่ะสำหรับความโดดเด่นของ Face Center นะคะตามคอนเซปต์ของเราเลยค่ะ ความงามอย่างมีอัตลักษณ์แล้วก็รอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ แน่นอนทุกคนก็คงอยากสวยอยู่แล้ว แต่สวยยังไงให้เป็นตัวของตัวเอง เป็นแบบเดียวในโลก แล้วก็มีรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ นี่ก็คือเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ที่ Face Center นะคะเขาก็ได้รวมตัวทีมของคุณหมอที่เก่งมากๆในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ เริ่มจากฟันก่อน ทันตแพทย์เนี่ยก็เป็นทีมที่ ระดับ Certified Invisalign Diamond Provider เลย ซึ่งวุ้นมาทำแล้วแบบว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ เห็นผลเร็วด้วย สิ่งที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะสำหรับการทำ Invisalign เนี่ยก็คือเรื่องของการวิเคราะห์รูปหน้าของคุณหมอเนี่ยแหละ คุณหมอเขาก็จะมีการวิเคราะห์รูปหน้าให้เป็นธรรมชาติวุ้นก็เลยชอบแล้วก็แบบปรึกษาคุณหมอเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำเลย เพราะว่าไม่อยากให้มันดูเป็นแบบเหมือนคนแบบเห็นแล้วแบบหน้าเราเปลี่ยนจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบ ดูสวยขึ้นทำให้คนทักว่าแบบอุ๊ยเราไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากให้เปลี่ยนจนแบบขาดความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็จะวิเคราะห์ให้มันตรงตามใจที่เราต้องการเลยค่ะค่ะก็สำหรับความประทับใจของที่นี่เนี่ยก็คือชอบตรงที่คุณหมอทำงานเป็นทีม ก็นำโดยคุณหมอเรืองยศนะคะเขาก็จะเป็นคนดูคนแรกแล้วก็จะมีคุณหมอต่างๆ มาช่วย ดูแลหลังจากนั้นด้วย แล้วก็บางทีคุณหมอเรืองยศไม่ว่างคุณหมอคนอื่นก็ทำได้ดีไม่แพ้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยประทับใจว่าบางทีเรามาที่นี่เราก็อยากจะได้แบบว่าสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการที่ดูแลลูกค้าได้ดีหลังจากที่ได้รับบริการอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราประทับใจและอยากกลับมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้มาลองจริงๆแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นและมั่นใจขึ้นเหมือนวุ้นค่ะ